สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับวันนี้ผมก๊อฟ Catch five ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการปิดแอปที่ไม่จำเป็นออกจาก iCloud ครับใครที่ใช้งาน iPhone เนี่ย iCloud เป็นหนึ่งในแอปที่จำเป็นมากๆในการสำรองข้อมูลใช่ไหมครับซึ่งบางคนเนี่ยเปิดใช้งานสำรองข้อมูลนะครับซึ่งเอาไปสำรองข้อมูล ไลน์ นะครับสำรองข้อมูลแอปพลิเคชันต่างๆนะครับซึ่งบางแอปเนี่ยไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าเผอิญเนี่ยระบบไปเปิดในการสำรองข้อมูลไว้นะครับทำให้เปลืองพื้นที่บน iCloud นะครับเราสามารถปิดแอปพวกนี้ที่เราไม่ต้องการให้มันสำรองข้อมูลได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการปิดนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิดแอปที่ไม่จำเป็นออกจาก iCloud นะครับช่วยประหยัดพื้นที่ iCloud ได้ง่ายๆครับขั้นตอนแรกก็คือให้กดมาที่การตั้งค่าครับการตั้งค่านะครับจากนั้นมาที่หัวข้อ Apple ไอ ดี ของเราครับ Apple ไอ ดี ของเรานะครับกดเข้าไปครับจากนั้นมาที่ในส่วนของ iCloud ครับ iCloud นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ iCloud ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับแล้วก็มาที่หัวข้อนี้ครับแอปที่ใช้ iCloud ครับแอปที่ใช้ iCloud ตรงนี้เลยครับกดแสดงทั้งหมดครับกดแสดงทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับหลังจากนั้นครับเลือกเลยครับว่าต้องการปิดแอปอะไรนะครับที่ไม่ต้องการให้เชื่อมต่อกับ iCloud ครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อ่าบางแอปเนี่ยอ่าหุ้นเนี่ยไม่ต้องต้องการใช้งานนะครับปิดไปได้เลยแอปโฮมไม่มีไม่ได้ใช้นะครับกระเป๋าตังค์อย่างเงี้ยนะครับตัวในส่วนของหนังสือคำสั่งรัฐช่วยบริการเสริมเนี่ยเราต้องการให้เชื่อมต่อนะครับเราก็ปิดได้หมดครับพอเราปิดเนี่ยระบบก็คือทำการไม่ซิงก์กับ iCloud นะครับก็ช่วยประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับไม่ต้องเก็บข้อมูลอย่างเช่น I love พี ดี เอฟ เนี่ยไม่เอานะนะครับในส่วนของ Shopee อ่ะไม่เอา Microsoft Teams ไม่เอาเกมไม่เอานะครับอะไรที่มันมีเชื่อมต่อกับ iCloud ที่เราไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ปิดได้นะครับอ่านะครับเพราะเมื่อเราปิดนะครับแอปต่างๆเนี่ยก็จะไม่ทำการสำรองข้อมูลบน iCloud แล้วนะครับทำให้ประหยัดพื้นที่บน iCloud นะครับช่วยป้องกันปัญหา iCloud เต็มเร็วนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับใครที่ยังไม่เคยเช็คนะครับแนะนำว่าให้ลองไปเช็คดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks ได้ครับหรือจะกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ